สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่น วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันอังคารที่ 26 ธันวาคม โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์บอลทั้งหมด 4 คู่ คู่แรกจะเป็นนิวคาสเซิลพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ คู่ที่ 2 บอร์นมัธพบฟูแลม คู่ที่ 3 เบิร์นลีย์พบลิเวอร์พูล และคู่สุดท้ายแมนยูไนเต็ดพบแอสตันวิลล่า แต่ก่อนที่จะไปดูการวิเคราะห์บอล ทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มเฮียบวกกันยับยับหากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ LUM9 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันคือคู่ระหว่างนิวคาสเซิลพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมก่อนดีกว่า ทางด้านนิวคาสเซิลแข่ง 18 นัด ชนะ 9 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 7 อยู่ในอันดับที่ 7 ของตาราง ส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง 18 นัด ชนะ 3 ครั้งเสมอ 5 แพ้ 10 อยู่อันดับที่ 17 ของตาราง ผลงานของนิวคาสเซิลปีนี้ไม่ค่อยดีเลย เพราะได้ไปเล่นเกมยุโรป นักเตะฟิตไม่เต็มร้อย เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทางด้านนิวคาสเซิลเป็นฝ่ายชนะ 2 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 ใน 4 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูงทั้งหมด ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างเริ่มจากนิวคาสเซิล 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ 10 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 7 4 นัดหลังสุดเป็นสูง 2 ต่ำ 2 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านนิวคาสเซิลแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 3 ครั้งแพ้ 3 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 1 ครั้งแพ้ 5 โดยแบ่งเป็นสูง 3 ต่ำ 3 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากนิวคาสเซิลจะมาในแผน 4-3-3 ส่วนทางนอตติงแฮมฟอเรสต์จะมาในแผน 4-2-3-1 นิวคาสเซิลอาจแพ้ถึง 3 จาก 4 เกมที่ผ่านมา แต่เป็นการพ่ายเกมเยือนทั้งหมดทว่าสถิติในบ้านยอดเยี่ยมมาก หลังจากฟาดชัยต่อเนื่องมา 7 เกม เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คน ด้านนิวคาสเซิลมีผู้เล่นบาดเจ็บถึง 7 คน บาดเจ็บเล็กน้อย 2 คนและติดโทษแบน 1 คน ส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์มีผู้เล่นบาดเจ็บเพียง 1 คน บาดเจ็บเล็กน้อย 3 คนและติดโทษแบน 1 คน มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างบอร์นมัธพบฟูแลม ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านบอร์นมัธแข่ง 17 นัด ชนะ 6 ครั้งเสมอ 4 แพ้ 7 อยู่ในอันดับที่ 12 ของตาราง ส่วนทางด้านฟูแลมแข่ง 18 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 9 อยู่อันดับที่ 13 ของตาราง ฝั่งเจ้าสัวน้อยฟูแลมแพ้คาบ้านไป 0-2 ในเกมล่าสุด เกมนี้ไปเยือนกองหน้าฟืดกองหลังพลาดง่ายแบบนี้ก็คงจะรอดยาก เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นบอร์นมัธที่ชนะ 1 ครั้งเสมอ 3 ใน 4 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างเริ่มจากบอร์นมัธ 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ส่วนทางด้านฟูแลม 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 4 นัดหลังสุดเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านบอร์นมัธแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอลทั้งหมด โดยแบ่งเป็นสูง 4 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านฟูแลมแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยแบ่งเป็นสูง 5 ต่ำ 1 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้ง 2 ทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากบอร์นมัธจะมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนทางฟูแลมจะมาในแผน 4-2-3-1 บอร์นมัธยังเล่นด้วยมาตรฐานอันแข็งแกร่งต่อเนื่อง หลังจากชนะถึง 5 จาก 6 นัดที่ผ่านมาในลีก กดรวม 13 เม็ด เสียแค่ 3 เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้ง 2 ทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนด้านบอร์นมัธมีผู้เล่นบาดเจ็บ 6 คนและบาดเจ็บเล็กน้อย 4 คน ส่วนทางด้านฟูแลมมีผู้เล่นบาดเจ็บ 2 คนและติดโทษแบน 1 คน มาต่อที่คู่ที่ 3 ระหว่างเบอร์ลี่พบลิเวอร์พูล ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้ง 2 ทีม ทางด้านเบอร์ลี่แข่ง 18 นัด ชนะ 3 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 13 อยู่อันดับที่ 19 ของตาราง ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลแข่ง 18 นัด ชนะ 11 ครั้งเสมอ 6 แพ้ 1 อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง เบอร์ลี่เจ้าบ้านเลยฟอร์มยังไม่ได้นิ่งมาก 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้ง 2 ทีม ซึ่งเป็นลิเวอร์พูลชนะถึง 3 ครั้งแพ้ 1 ใน 4 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์ต่ำทั้งหมด ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้ง 2 ทีมกันบ้างเริ่มจากเบอร์ลี่ 10 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 โดย 4 นัดหลังสุดเป็นสกอร์สูงต่ำทั้งหมด ส่วนทางด้านลิเวอร์พูล 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 4 นัดหลังสุดเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านเบอร์ลี่แข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 3 ครั้งแพ้ 3 โดยแบ่งเป็นสูง 2 ต่ำ 4 ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 2 เสมอ 1 ครั้งแพ้ 3 โดยแบ่งเป็นสูง 1 เสมอ 1 ต่ำ 4 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้ง 2 ทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากเบอร์ลี่จะมาในแผน 4-4-2 ส่วนทางลิเวอร์พูลจะมาในแผน 4-3-3 เจ้าบ้านเบอร์ลี่อยู่อันดับ 2 นับจากท้ายตารางได้ชนะในเกมล่าสุด ผลงานที่ผ่านมา 5 เกมแพ้แค่ 2 เกมแต่อันดับยังไม่ดี เกมนี้คงจะเบียดยาก แบ่งแต้มก็ยังพอมีความหวัง เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้ง 2 ทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนด้านเบอร์ลี่มีผู้เล่นบาดเจ็บ 1 คนและบาดเจ็บเล็กน้อย 3 คน ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลมีผู้เล่นบาดเจ็บถึง 7 คนและบาดเจ็บเล็กน้อย 1 คน มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างแมนยูไนเต็ดพบแอสตันวิลล่า ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้ง 2 ทีม ทางด้านแมนยูไนเต็ดแข่ง 18 นัด ชนะ 9 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 8 อยู่อันดับที่ 8 ของตาราง ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง 18 นัด ชนะ 12 ครั้งเสมอ 3 แพ้ 3 อยู่ในอันดับที่ 3 ของตาราง ฝั่งสิงห์พยองแอสตันวิลล่า ผลงานดูดีมีทรงกว่าเยอะแต่ก็พลาดสะดุดเสมอในเกมล่าสุดทำหายไป 2 แต้ม เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้ง 2 ทีม ซึ่งเป็นแมนยูไนเต็ดที่ชนะ 2 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 1 ใน 4 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างเริ่มจากแมนยูไนเต็ด10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 แพ้ 3 ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่า 10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใคร 4 นัดหลังสุดเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านแมนยูไนเต็ดแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 3 ครั้งแพ้ 3 โดยแบ่งเป็นสูง 3 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยแบ่งเป็นสูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 3 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากแมนยูไนเต็ดจะมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนทางแอสตันวิลล่าจะมาในแผน 4-4-1-1 ผีแดงเจ้าบ้านเอง 5 เกมหลังก็ยังแย่หนักแฟนๆบอลยังไม่ปลื้มมาก 5 เกมหลังทุกรายการมาชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนด้านแมนยูไนเต็ดมีผู้เล่นบาดเจ็บ7 คน ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่ามีผู้เล่นบาดเจ็บ 5 คน บาดเจ็บเล็กน้อย 1 คนและติดโทษแบน 1 คน ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลยแต่ถ้าขอบอลคนไหนอยากตามเฮียแอดไลน์ตามเฮียมาได้เลย ในกลุ่มของเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย